สวัสดียามเช้าครับผม เก็บเบ็ดกันครับผมนี่ครับ เก็บเบ็ดในดงอ้อยครับผม เช้านี้ประมาณสิบเก้าองศานะครับ แต่ลุ้นปลาครับ ข้างหน้าเหมือนมีตัวนะ ข้างหน้าเหมือนมีตัวนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ข้างหน้าเหมือนมีตัวดึงครับ ไปลุ้นปลาครับ อันนี้คือวิธีเก็บเบ็ดนะครับ ใส่ตะกร้านะครับ มาแล้วครับ <coughs> แต้มแรกในดงอ้อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ปลากายนะครับนี่ นี่ เก็บเบ็ดต่อครับผม แต้มแรกนะครับแต้มแรกในดงอ้อยนะ ฝากเคาะหัวใจให้ด้วยนะครับ ข้างหน้ามีปลาดึงนะครับน่าจะเป็นปลากดนะครับ เนี่ยครับตะลุยป่าอ้อย วันนี้พามาบุกป่าอ้อยครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดู ต่อไปเราจะไปบุกป่าอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ข้างหน้ามีปลาตัวนะครับ <coughs> กดนะครับ อืมปรากฏในป่าสายจะสวยนะครับเนี่ยสายใหญ่ๆครับ ตัวเป็นโลเลยครับ เนี่ย ตัวเป็นโลนะครับมือจับไม่มิดนะครับ เนี่ย ไปลุ้นกันต่อครับผม อันนี้ปลาเสือนะครับโหดูปลาเสือ ตัวเบลเลอร์เลยครับ นี่เราลงอยู่ยอดยอดป่าอ้อยนะครับ อันนี้ป่าอ้อยน้ำมันท่วมนะครับ ทางหน้าเหมือนมีตัวนะครับ ไปลุ้นกันครับผม อืม ตัวสวยนะครับ นี่ ตัวสวยนะครับ ไปกันต่อครับผม ข้างหน้าเหมือนมีอีกตัวนะครับ หรือเปล่า ปลากายนะครับ อีกตัวนึงครับผม <coughs> ไซส์ประมาณ สองโลนะครับ นี่ครับเบ็ดยอดป่านะครับ ยอดป่าอ้อยนะครับ น้ำที่เขื่อนกระเสียวเยอะนะครับแล้วก็ มันท่วมป่าเยอะมากนะครับ ปลามันกระจายตัวนะครับ ปลามันค่อยติดนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับถ้าคนเข้าใจลงนะครับ ช่วงนี้น้ำมันเยอะนะครับ ปลาไข่ก็ไม่ติดนะครับ ไม่ค่อยติดนะครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับในป่าอ้อยนะครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นเลยนะครับ ไปลุ้นปลากันต่อครับผม ช่วงนี้อากาศช่วงเช้าจะเย็นนะครับ พอแดดออกปุ๊บร้อนมากนะครับที่นี่ ข้างหน้าเหมือนมีตัวนะครับ หนักๆนะเหมือนมีตัวนะครับ อ๋อ มีตัวนะครับนี่ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ ข้างหน้าเหมือนมีตัวนะครับไม่รู้ปลาอะไรดึงนะ นี่อาจจะเป็นปลากดนะครับ สกายนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะตัวละโลสองโลนะครับ นี่ครับตัวละโลเลยครับ เอ้า โอ้โหดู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 ไอโด ใครเห็นไอโดไหมครับนี่ดู โอ้โหไอโดมันกินคาคานี่เลยนะครับ โอ้โหชั่วจริงๆนะครับ นี่ ตะกี้ใครเห็นไอโดไหมครับ โอ้โห มันไม่ไปไหนเลยครับ มันลอยตัวกินเลยนะครับ โอ้โห ชั่วจริงๆนะครับ โอ้ นี่ครับ ไอโด นี่ถ้าเรามาสายนะครับ นี่ได้อีกแต้มนะครับ ถ้าเรามาสายนะครับไอโดกินหมดนะครับ ไอโดมันลอยตัวกินเลยนะครับ ลอยตัวกินขย้ำเลยนะครับไม่ได้โฉบนะครับ อันนี้เราเลาะเสร็จหมดแล้วนะครับ โหมาดูไอโดตัวกี้ครับ เสียดายปลานะครับ นี่ครับ มันลอยตัวกินเลยครับเนี่ยมันลอยตัวกิน นี่ดูครับ ดูมันกิน มันลอยตัวกัดเลยนะครับตะกี้นะครับ ถ้ากล้องหันตรงก็จะเห็นไอโดนะครับไอ ไอโดไซส์ประมาณสองโลกว่านะครับกี้นะครับ อันนี้เราเลาะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้ให้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าเราจะไปป่าไหนกันต่อครับผม วันนี้ขออนุญาตทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่าน